สวัสดีครับชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับสวัสดีไปยังนักกีต้าร์มือใหม่ด้วยนะครับวันนี้ผมมีข้อแนะนำดีๆมาฝากอีกแล้วนะฮะเราจะคุยเรื่องของการเกาสายสำหรับมือใหม่ มือใหม่นั้นอาจจะมีบางคนนะครับที่เวลาอยากจะฝึกเกาสายแล้วก็จะเกิดข้อสงสัยนะฮะว่าจะเอาแบบฝึกหัดประมาณไหนมาฝึกดีแล้วผมสังเกตเห็นบางคนเนี่ยเอาแบบฝึกหัดที่มันยากเกินตัวเกินเลเวลที่เรามีอยู่ในขณะนั้นเนี่ย มาเล่นมาฝึกมาหัดกันซึ่งในทางส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้นะครับไม่เว้นแม้กระทั่งการฝึกกีตาร์เนี่ยเราควรจะทำสิ่งที่มันง่ายๆขยับ ไปหายาก แต่ถ้าคุณจะอยากจะเอายากนะครับไปหาง่ายเนี่ย อันนี้ผมมองว่าไม่เหมาะสมไม่สนับสนุนแนวคิดนี้สักเท่าไหร่ผมจะยกตัวอย่างใน C major เพื่อมาประกอบกับคำอธิบายในเรื่องนี้นะฮะเป็น C A minor D minor G นะฮะโดยจะเล่น2แบบแบบแรกก็คือแบบที่ผมมองว่าเหมาะสมสำหรับมือใหม่แบบที่2ก็คือมันอาจจะเพิ่ม step ความยากขึ้นไปอีกอาจจะแบบว่าโอเคละเข้าใจว่าอยากเก่งเร็วนะฮะอยากจะเอาอะไรที่มันเพราะๆสำหรับเราที่มันฟังดูเจ๋งดูอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมนะครับว่า เรายังคงอยู่ใน step มือใหม่เนี่ย เกินตัวไปไม่ดีฮะเดี๋ยว step แรกควรจะเกา แบบเป็นบล็อกที่มันเป็นบล็อก เขาเรียกว่าเป็นบล็อกสำเร็จรูปนะครับโดยที่ทุกคอร์ด ทั้ง4คอร์ดที่ว่ามาเนี่ยก็เกาเหมือนกันไม่ว่าคุณจะเการูปแบบไหนจะเป็นเบส3 2 3 1 3 2 3เรียงก็แล้วแต่เนี่ยให้มันเป็นเหมือนกันหมดโดยที่มือซ้ายไม่ต้องขยับไปไหนกดสายไหน fret ไหนก็อยู่ตรงนั้น อันนี้คือแบบแรกที่ผมมองว่าเหมาะกับมือใหม่แต่แบบที่2เนี่ยมันจะดูยากขึ้น จะสังเกตว่าทางคอร์ดเดียวกันก็จริงนะครับแต่รูปแบบที่2เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเรียกว่ายากทั้งในส่วนของมือขวาและก็มือซ้ายในส่วนของมือซ้ายเราจะมีการเพิ่มโน้ตเข้าไปทุกคนสังเกตดูนะว่าเวลาผมเล่น แทบจะทุกคอร์ดเดี๋ยวผมจะเอานิ้วก้อยมาผสมทั้งที่จับ C นิ้วก้อยมันไม่ต้องทำอะไร A minor นิ้วก้อยไม่ต้องทำอะไร D minor นิ้วก้อยไม่ต้องทำอะไร นะฮะแต่ผมเอามาเพิ่มโน้ตเข้าไป ตรงนี้ฮะสาย2 fret ที่3 A minor สาย2 fret ที่3 D minor สาย1 fret ที่3 นะครับหรือแม้กระทั่ง G ก็คือใส่โน้ต C เข้าไป ใส่โน้ต D เข้าไป เนี่ย G เห็นไหมครับว่านี่ส่วนของมือซ้ายจะยาก แล้วก็ส่วนของมือขวาจะต้องรัวนิ้วในการเกาเพิ่มขึ้น จากตอนแรกเนี่ย เบส3 2 3 1 3 2 3ก็คือ8ตัว ใช่ไหมแต่พอมาเล่นในรูปแบบที่2เนี่ยจะต้องคูณ2เข้าไปจาก8ก็จะเป็น16อันนี้16นั่นหมายความว่ามันจะต้องซอยนิ้วในการเกาเนี่ยให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเป็น2เท่าตัว ยากไหมฮะยากขึ้นทั้งมือขวาแล้วก็มือซ้ายจับจังหวะจับอะไรยากมากนะครับจะต้องสัมพันธ์กันว่าจะต้องเอาโน้ตเข้าเอาโน้ตออกจะต้องทำให้มันสัมพันธ์ทั้งสองมือแต่ยังมีบางคนนะครับที่ มองว่าเฮ้ย แบบที่2น่าสนใจว่ะไปแบบที่2ดิ แบบที่1มันโหมันไม่ ดูแบบ มันยังไงล่ะ มันไม่มีความลูกเล่นอะไรใส่เลยอย่าไปคิดแบบนั้นฮะอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยนะฮะทุกคน คือแบบแรกเนี่ยมันเหมาะสำหรับนักกีตาร์มือใหม่หนึ่งนะฮะก็คือพยายามจะสร้างความยุ่งยากในการเล่นสิ่งทำสิ่งง่ายๆให้มันเชี่ยวชาญให้มันชำนาญที่สุดนั่นคือสิ่งที่ควรปฏิบัติและแบบที่หนึ่งเนี่ยมันจะเหมาะกับการที่จะเอามาเกาแล้วก็ร้องไปด้วยครับ เวลาร้องไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้แต่เราก็ต้องร้องให้มันโอเคโอเคนะครับร้องให้มันเข้าคีย์เข้าจังหวะถ้าใครที่เสียงดีเป็นทุนเดิมแล้วก็ดีนะมีลูกเอื้อนลูกอะไรเข้าไปยิ่งน่าสนใจการเกาแบบพื้นฐานจังหวะหนักแน่นนะแบบนี้เข้าไปจะส่งเสริมให้การเล่นของการโชว์ของเราเนี่ยดูดีดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นแต่ถ้ารูปแบบที่2เนี่ยมันอาจจะเป็นการเล่นที่มันดูรูปแบบที่สูงขึ้นนะฮะบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องร้องก็ได้นะครับก็คือบรรเลงกีตาร์โปร่งเข้าไปเฉยๆหรือว่าแจมกับเพื่อนกับอะไรก็ว่ากันไป เอาละฮะดังนั้นก็นักกีตาร์มือใหม่ถึงบางอ้อแล้วใช่ไหมครับว่าควรจะให้ความสำคัญกับรูปแบบการเกาสายแนวทางที่ผมแนะนำมาหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนลองฝึกกันดูครับ